หวัดดีเช้าวันนี้ฮะ9 โมง เช้านี้ก็ ไม่มีฟ้าฝนลงฮะ เริ่มมีแดดหน่อยๆนะฮะ ก็จะทำการใส่ปุ๋ยน้ำฮะ ของกิฟฟารินเขาไปฮะเพราะช่วงนี้ก็ เริ่มต้นฤดูฝนนะฮะก็สมควรที่จะใส่ปุ๋ยเพื่อบำรุงต้นไม้ให้เจริญเติบโตนะฮะ แล้วก็ ตอนนี้เราก็ลดไปหลายต้นแล้วฮะ เดี๋ยวไปลดทางโน้นบ้างครับ ต้นไม้ หลายอย่างฮะทุเรียนเงาะมังคุดอะไรต่างๆฮะ นี่ก็ ทุเรียนฮะเทราดไปเลยฮะ เพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโตฮะ แล้วทางนี้อีกต้นนึงฮะราดเข้าไปเลยฮะ เดี๋ยวฝนก็จะลงมานะฮะ <coughs> นะเดี๋ยวฝนก็จะลงมา จะทำให้ต้นไม้งอกงามฮะ อันนี้ก็ต้น ละมุดฮะเทราดไปฮะ เดี๋ยวฝนก็ลงมาฮะไม่ต้องไป